ไม่ใช่ไม่ใช่ ได้ดูเรือ
อือฮึ
ไม่ถึงเรือ
ดีไหมลูกมากินอาหารที่เดชเน่กับตากับยาย
อ่าฮะ
ชอบไหมลูก
กับ
เห็นไหมตื่นออก
ชอบชอบ
ตื่นออกมาเช้านิดนึงก็มานั่งเปลี่ยนบรรยากาศไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะลูกเนาะ บางทีหยุดก็ชวนยายมา รู้ไหมลูก บอกแม่กับป๊าป๊าที่อยู่กับตากับยายเป็นไง
ไม่ถาม
ฮะ
ไม่ถาม
ไม่ใช่เนี่ยบอกเลยว่าแชร์มีความสุขไหมแชร์ยังไง
ไม่
เดี๋ยว บอกป๊าป๊าขายดีขายดีนะ เอาตังค์มาให้แชร์นะ กินข้าวด้วยป๊าป๊าแม่ด้วย บอกแม่ด้วยดิบอกแม่อ่ะเยอะไปละคำใหญ่ไปนะ
ยายดูสิตาตาซื้อให้
ซื้ออะไรคะ
บงบง
เหรอ
กับเพื่อน
เดี๋ยวต้องแปรงฟันนะ
ไม่
เอ๊ะ
ไม่
เดี๋ยวตามไม่ซื้อให้แล้วนะ
แปง